สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกม THAIRODZING ใน Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับผม เมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมได้รีวิวรถที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมก็อาจจะรีวิวได้ไม่ครบไม่ถี่ถ้วนอาจจะมีอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ แต่คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเอารถมอเตอร์ไซค์มาทำการวัดความเร็วกันนะครับผม ว่าคันไหนจะวิ่งได้เร็วที่สุดก็คือไอ้มอเตอร์ไซค์พวกนี้นะครับผมนี่ครับมอเตอร์ไซค์ใน map THAIRODZING จะมีอยู่ทั้งหมด 2 4 6 8 10 12 14 16 17 17 คันเลยนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะครับผมมาเดี๋ยวผมจะมาวัดให้ท่านผู้ชมดูว่ามอเตอร์ไซค์ทั้งหมดที่มีอยู่ใน map THAIRODZING คันไหนจะเร็วที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับผมจะไปเริ่มมาจาก เส้นทางที่สุด map เลย เดี๋ยวผมจะทำการ spawn รถสักคันหนึ่งออกมาเพื่อขับไป สุดขอบ map ผมจะเอาเป็นคันนี้ละกัน นี่กระบะคันนี้เลย โอ้โหลั่นๆไป โอ้ยหูแทบแตกชิบหาย ผมไม่ได้เอาเสียงลง ขออนุญาตเอาเสียงลงแป๊บหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้ ไปกันเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับกระบะเชฟคันนี้ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับผมค่อนข้างแบบ ชอบเลยนะครับผมคือส่วนตัวคือผมชอบเลย โอ้นี่คือไม่ได้ปิด traction control ก็แบบว่ารถยังมีอาการสะบัดเล็กน้อย คิดดูว่าแรงขนาดไหน วิ่ง600สุดจัดเปิดไฟแบบผ่าหมากผ่าหมอกหน่อย <laughs> ไฟผ่าหมากผ่าหมอกอะไรปะ นี่เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากฝั่งนี้ เราไม่วิ่งน้ำแดกเราวิ่งสนามทั่วไปเลยครับเพราะว่าถ้าวิ่งน้ำแดกเนี่ยมันจะไม่เลี้ยว โอเคจอดรถกระบะไว้ข้างทางครับผม โอ้โหกระบะซิ่งติดเครื่องเสียงหรือเปล่าวะนั่น มาครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม เริ่มจากคันแรกครับผมมอเตอร์ไซค์ฮะคันแรกนะครับผม spawn ฮะแล้วใครมึงมาเบิ้ลรถแถวนี้วะเนี่ยถามจริงวัยรุ่นอเมริกา คันแรก spawn มาครับ เหมือนจะ spawn ไม่ออกนะครับผมเหมือนว่ารถจะ bug ลอง spawn มาอีกรอบนึง เหมือนจะมาแบบนิดนึงแล้วก็หายไปเลย โอ้โหโอ้โหดูมันดูมันดูมัน <laughs> มันมาเบิ้ลควันดำใส่หน้าผมเว้ย มาเดี๋ยวเรามา spawn คันที่2คันที่2 spawn ได้เดี๋ยวผมจะนับเป็นคันแรกคันไหน spawn ไม่ได้ก็ถือว่าตัดออกไปเลย คันแรกของเราในวันนี้ PCX นะครับผมถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้มาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับโอ้โหอันนี้ควันดำเลยวะ มาวัดกันเลยดีกว่า อันนี้ PCX ครับ ความเร็วตันที่เท่าไหร่ผมจะหยุดทันทีความเร็วสุดเท่าไหร่สุดเมื่อไหร่ผมจะหยุดทันทีนะครับผมทุกคนกดไลค์คลิปนี้ผมด้วยแล้วกันมา PCX ครับสับเกียร์ manual นะครับ คือ น่าจะแบบไปแต่งเครื่องมา โอ้ย คันแรกของเราในวันนี้ครับ ความเร็วอยู่ที่187 กิโลเมตรต่อชั่วโมง188 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ นี่คือสุดแล้ว4เกียร์ โอ้โหโดนกระบะแซงซึ่งกระบะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยนะครับ188 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมในส่วนของคันแรก PCX คันนี้ เดี๋ยวผมขอแบบว่ารีวิวใกล้ๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นนิดนึงแล้วกัน เผื่อแบบน้องๆมาคนอยากจะแบบว่าดูแบบ 4K อะไรอย่างนี้นี่ ก็มีประมาณนี้ PCX แต่งแม็กดำใส่แม็กดำมา เบาะหุ้มลาย ไอ้อะไรไม่รู้ดอกไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง ก็สีเทามีประมาณนี้เอาชิบหาย แล้วซูมออกยังไงวะโอเค เมาส์มันหายแล้วมันซูมออกไม่ได้คันแรก188 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันคันที่2กันเลยดีกว่าคันที่2เดี๋ยวเราจะขับไปเรื่อยๆเลยเราจะไม่เป็นเริ่มใหม่ คันที่2สปอนได้คันที่2นั่นก็คือ PCX เหมือนกัน คันเมื่อกี้กับคันนี้คนละปีกันหรือเปล่าน่าจะคนละปีกัน PCX คันนี้เป็นเดิมๆซิ่ง คือเดิมของแท้เลยคือแบบ ไม่น่าจะมีอะไรที่ งัดแงะเพิ่มเติมเข้าไป ใช้คำว่างัดแงะโอ้โหสภาพ <laughs> อ่ะนี่เดิมๆซิ่งเลย มาดูความเร็วกันทีนี้ว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่ครับ ไป โอ้ยคันนี้ออโต้นะคันนี้ออโต้นะครับผมไม่ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ ไป คันที่2 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพิ่งจะขับออกมายังไม่ทันไรความเร็วคือขึ้นไปสุดแล้ว ผมลองสับเกียร์ดูแล้วสับเกียร์ไม่ได้ครับ180ไม่ใช่160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสำหรับในส่วนของ PCX เดิมๆ มันก็เดิมๆมานะ จริงๆผมก็คาดหวังว่ามันจะแรงกว่านี้แต่ก็160ก็ถือว่าสุดแล้ว ก็ถือว่าสุดอยู่เบรกทีนี่คือล้อหลังนี่คือลากไปกับถนน ไอ้นั่นคือมันยังตามผมมาโอเคคันที่2 160เดี๋ยวผมขออนุญาตบันทึกไว้สักครู่หนึ่งโอเคคันต่อไป คันที่3ของเรานะครับผมคันที่3มาดูกันคันที่3ก็เป็น PCX เหมือนจะเหมือนกับคันแรกเลย แต่คันนี้จะแม็ก เงินนะครับแม็กเงิน มาโอ้เกียร์ออโต้ด้วย3 2 1 let's go ดูครับความเร็วครับ160ครับโดนกระบะแดกอีกแล้วหรือเปล่าโอ้โหกระบะตามหลังมาติดๆครับโอ้โหควันดำมากระจุกกระจายยังไงฮะโอ้โหแซงไปแล้วครับผมแม่งกระบะซิ่งกันเอาเสียหลักนิดนึงลงข้างทางไปเรียบร้อย คันที่360กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมทุกคน อันนี้ไม่เท่าไหร่ครับ รูปร่างภายนอกก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายน่าจะเป็นเดิมๆแล้วก็เปลี่ยนแค่แม็กเปลี่ยนท่ออะไรแบบนี้เล็กๆน้อยๆถอดกระจกออกนะครับผมอย่างอื่นนี่น่าจะเดิมๆหมดเลย160คันที่3โอเคต่อไปเราไปดูกันคันที่4กันเลยดีกว่านะครับผมทำการลบรถออกไป คันที่4เป็นคันนี้เลย อันนี้มันเรียกว่ารถอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับทุกคนรถสีน้ำเงินคันนี้ผมไม่รู้ชื่อจริงๆ เฮ้ยไม่มีเสียงเหรอ รถคันนี้ไม่มีเสียง เป็นรถไฟฟ้าหรือเปล่าครับ ไลออนด้านข้างเขียนว่าไลออนตรงเนี้ยเห็นปะ มันเขียนว่าไลออนครับ ไม่มีเสียงครับคันนี้มาเดี๋ยวเรามาลองความเร็วกันเลยดีกว่าครับผม คันที่4ของเราในวันนี้ เกียร์ออโต้ครับ181กิโลเมตรต่อชั่วโมง181กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับคันนี้ ก็ ค่อนข้างจะ แรงกว่า PCX อยู่ มีกระบะขับตามมาติดๆอ้าว ลงคลองไปเรียบร้อย <laughs> นี่ครับผม181กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันนี้ไม่เท่าไหร่ครับคันนี้ไม่เท่าไหร่ ประมาณนี้เดี๋ยวรีวิวทรงรถให้ดูรอบๆคันครับ อาจจะไม่ได้มีข้อมูลเรื่องการแต่งรถมากมายนะครับผม ไอ้เขียวๆฟ้าจุกเขียวๆนี่น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ปั๊มนะไหมปั๊มน้ำมันน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ ของ Brembo เลยเหรอผมเห็นโลโก้ผมจำโลโก้ของ Brembo ได้สีแดงๆเห็นปะ น่าจะเป็นของ Brembo นั่นราคาแพงน่าจะแพงเอาเรื่อง เบรก Brembo ปะเนี่ย คันนี้เรียกได้ว่าแต่งค่อนข้างแบบหนักอยู่ มีคนขับรถมาทักทายเราไอ้คนเดิมหรือเปล่าวะ ครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับ โอเค คันนี้181ครับคันที่4ขออนุญาตบันทึกสถิติไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูกันคันที่5นะครับผม คันที่5 spawn ได้นะครับโอ้โห X Max ครับผมคันต่อมาเป็น X Max เดี๋ยวขอรีวิวก่อนแล้วกัน นี่ครับ X Max ท่อ Akrapovic สีแดงปาดเบาะเบาะดำครับเบาะดำออกเทาๆนิดนึงไม่ได้เทาออกแบบว่าคราบเทาๆนิดนึง แค่นี้ก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้บังลมเขาเรียกว่าอะไรวะ ชิวเหรอ ตรงนี้ เหมือนว่าเขาจะถอดหรือเปล่าวะหรือว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้ววะโอ้โหไอชิบหายเอ้ย คือมันไม่มีอะไรทำนี่กูถามจริงฮะไอ้น้อง มันเบิ้ลควันทำใส่ <laughs> เขารีวิวรถอยู่ เหมือนมันตั้งใจนะครับเหมือนมันตั้งใจนะครับผม ช่างเขานะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วกันเลยดีกว่า มา X-Max คันนี้ตึงๆไปเปิดไฟได้โอเคบีบแตรได้ไหมบีบแตรไม่ได้ครับบีบแตรไม่ติด ดูครับคันที่5ไปครับออกตัวเราหนีจากอันนี้กันเลยดีกว่า190นะครับผม คือรอบค่อนข้างจะจัดนะครับผมออกตัวมาแป๊บเดียวนี่คือ ความเร็วคือแบบพุ่งจุดจุดจุดขึ้นมาสุดแป๊บเดียวเลยไม่เกินไม่ถึง100เมตรด้วยซ้ำ195 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในส่วนของ X-Max คันนี้ ค่อนข้างแรงค่อนข้างแรงแต่ก็ยังไม่สุด ยังมีลุ้นที่จะเจอคันที่แรงกว่านี้มันก็น่าจะมีอยู่แล้วปะ อ่ะไหนๆก็ขับมาก็ขอให้มันสุดทางเลยแล้วกันเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปขับอีกเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้มันยังตามผมมาไม่เลิกเลยครับผมทุกคน ดูดิ มันตามผมแบบเหมือนมันรู้จักผมไอ้น้องคนนี้ โอเคเท่าไหร่นะเอ้ยคันนี้วิ่งเท่าไหร่วะเมื่อกี้เดี๋ยวลืมเลยลืมเฉย195ครับ195อ่ะเพราะว่าผมจะได้แบบว่าจดบันทึกสถิติไว้ครับผมขออนุญาต บันทึกสถิติไว้สักครู่หนึ่ง คันที่5 195 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันคันที่6คันนี้ก็เป็น X-Max โอ้โห X-Max ทรงเชงปะเนี่ย X-Max ทรงเชงหรือเปล่าข้างหลังนี่คือแบบว่าเตี้ย หรือว่ามันยืดอาร์มวะคือแบบ ดูจากลักษณะคืออาร์มมันยาวขึ้นนะ ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยคิดเหมือนผมหรือเปล่าเห็นไหมครับรู้สึกว่าอาร์มมันยาวขึ้นเอาแล้วกูไปนั่งกระบะกับไอ้นี่ซะละ พี่เอาบั๊กเฉยเลย <laughs> บั๊กเฉยเลยครับ อันนี้มันไปเกรียนผมครับผมไม่สนใจครับผมจะรีวิวรถต่อ เหมือนว่ามันจะบั๊กอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้เกี่ยวกับรถกระบะคันเมื่อกี้เลยครับ พอผมขึ้นรถปุ๊บนี่คือ มันหลุบลงไปเลย ได้ละได้ละนี่ไม่บั๊กละ เป็นออโต้นะครับผม มาเราจะหนีจากไอ้นี่กัน คันที่6ครับผมมา ไป ไปไม่รอมัน โอ้คันนี้ค่อนข้างจัด โอ้ความเร็วเท่ากันกับคันเมื่อกี้เลยครับ ความเร็วเท่ากันเลยครับทุกคน ไม่ได้ต่างกันมากครับนี่ครับ ผมลืมให้ท่านผู้ชมดูว่ารถคันไหนสามารถยกล้อได้บ้างเดี๋ยวคันนี้ยกได้ไหมขอลองหน่อย เหมือนจะขึ้นนะครับผมเหมือนจะมีระบบยกล้อแต่คือยกไม่ได้ครับ เพราะว่ารถมันยืดอาร์มไปข้างหลังค่อนข้างเยอะครับ แล้วแบบมันค่อนข้างจะแบบว่ากระจายน้ำหนักไปทั่วรถมันทำให้ทำการยกล้อได้ยากครับ คันนี้เท่ากันกับคันเมื่อกี้ครับผม195นะครับผม195 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคันนี้ก็ถามว่าจวดจ้านไหมก็ไม่เท่าไหร่ครับ คันนี้ก็ไม่เท่าไหร่195เดี๋ยวผมขออนุญาตจดสถิติไว้ก่อนนะครับผม คันต่อไปคันที่7นะครับผม คันที่7นี่เป็นรุ่นอะไรมาดูกัน คันที่7เป็นในส่วนของ เวฟ125นี่เฮ้ยแล้วผมต้องขับไปทางไหนวะเอาทางนี้น่าจะทางนี้น่าจะทางนี้ โอ้ยเวฟ125ค่อนข้างจัด ค่อนข้างจัดจ้านจัดจ้านเกิน 125ปะเนี่ย125แบบรุ่นเก่ากึกเลยเว็บ 100S ตัวเก่าครับท่อครับ ท่ออะไรไม่รู้อะทุกคนสุพรรณเฮงสุพรรณหรือเปล่าน่าจะเป็นเฮงสุพรรณ ไม่แน่ใจเหมือนกันผมก็ไม่อยากจะพูดชื่อมั่วไงครับ เราจะหาว่าแบบว่า รีวิวผิดผิดถูกๆอะไรแบบนี้มา ลองความเร็วกันเลยดีกว่าครับ คันนี้เป็นเกียร์แมนนวล ไปครับผม สับ3ครับ สับ4โอ้โหสุดที่190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เว็บ 125S ตัวเก่าครับผม คันนี้ครับ นี่ครับท่าหมอบ คันนี้เหมือนว่าจะไม่มีระบบยกล้อครับผม ถ้ามันยกล้อได้ก็คือถ้าผมกดตัวปุ่ม control นี่คือรถมันจะขยับดิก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  แต่ถ้าหมอบนี่ค่อนข้างจะแบบเอาเรื่องอยู่ครับผมค่อนข้างแบบ ได้ feel อยู่ได้ feel อยู่แต่ก็ไม่ถึงกับแบบว่ามากมาย โอเคเบรกเบรก190คันนี้ เอาใหม่เอาใหม่นิดนึงนิดนึง190โอเคเพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์ เผื่อแบบเกมมันบั๊กอะไรอย่างนี้นะครับผมคันที่7สุดที่190นะครับผม ต่อไปคันที่8นะครับผม คันที่8ก็จะเป็นในส่วนของ ดีมทรงเชงนี่ครับผมทรงเชงของจริงครับผมนี่คือน่าจะเป็นรถที่เขาแต่งไปแข่งลงสนามกันหรือเปล่านะครับคือ ไม่สามารถขี่แบบบนท้องถนนทั่วไปได้แน่นอนคือโดนตำรวจจับแน่นอนครับ ลักษณะแบบนี้ครับคือทรงเชงเกินนะทุกคนครับนี่ครับเอาไว้ขี่ตามหมู่บ้านนะครับผมขี่แบบว่าไว้โชว์สาวอะไรอย่างงี้ครับอ่ะเรามาดูกันคันนี้จวดจ้าดหรือเปล่า ทรงคือได้เลย คันเมื่อกี้190คันนี้มาดูกันคิดว่าน่าจะเกิน200โอ้โหการออกตัวค่อนข้างจะแบบอื่นนิดนึง มอบสับ2รอบค่อนข้างจะมาช้าอยู่ สับ3เฮ้ยรถสนามจริงปะเนี่ย ทำไมมันวิ่งช้าจัง เอาดิ167เกียร์4แล้วนะครับ167กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือแบบผมว่ามันแปลกๆแล้วนะครับผมทุกคน ผมว่าแปลกๆครับ170ครับขึ้นไปแตะ170นิ่งๆไป นิ่งๆไป170ถึงไหม170ไม่ หยุดแค่170ครับผมคันนี้ครับดีมทรงเชงคันนี้ ตอนแรกนึกว่าจะจวดจ้านกว่านี้ไม่เท่าไหร่ครับ สำหรับดีมทรงเชงคันนี้นะครับผมทำไปได้170กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อไปเราไปดูกันคันที่9กันเลยดีกว่านะครับผม คันที่9เป็น9 10 11 12 3 4 5 6 17 17คันผมนึกว่าผมนับผิดไง ต่อไปคือรถคันนี้ผมค่อนข้างแบบชอบมากเลยนะครับผมนี่ครับ เวฟ 110i นะครับผมย่นอาร์ม อันนี้เขาไม่น่าเรียกทรงเชงปะอันนี้เขาเรียกว่าย่นอาร์มนะย่นอาร์มปาดเบาะฮะ คือแบบทรงนี้คือแบบว่า เด็กๆวัยรุ่นน้องๆหนูๆนี่คือค่อนข้างแบบว่าจะชอบแบบแนวนี้เยอะนะครับผมย่นอาร์มเวฟ 110i แล้วคนก็แบบว่านิยมขับเวฟ 110i เยอะด้วยอะไรแบบนี้มา เดี๋ยวเรามาดูกันความเร็วจะเท่เหมือนความเท่หรือเปล่าจะแรงเหมือนความเท่หรือเปล่าความเท่นี่ก็ถือว่าจัดจ้าน มาดูกันครับ โอ้โหเสียงรอบรถนี่คือจัดมาก มีรอบตัดด้วยอู่หวานเจี๊ยบเลยทีเนี้ย มา โอ้ยหมอบมีหมอบ ผมตั้งรถไม่ตรงหรือไงวะทำไมรถมันเอียงซ้าย ไปดี170สับ4เท่าไหร่175 178 180ถึงไหมยังไง ยังไง ไม่ถึงผมพยายามแบบทำให้รถนิ่งที่สุดแต่คือรถมันกินซ้ายไง179ครับผม เอ้ยมันไม่ควรจะช้าขนาดนี้เอาจริง มันควรจะเร็วกว่านี้นะครับ170 180ครับ190ไม่ถึง180ไม่ถึง179ครับ179ครับผมคันนี้ โอ้ยไม่จวดจ้าเท่าไหร่นะครับผมคันที่9ครับ179นะครับผมโอเค ต่อไปคันที่10นะครับผม โอเคขออนุญาต record ไว้ก่อน คันนี้ไม่เท่าไหร่ครับ คันที่10ครับผมมาดูกันคันที่10นี่ครับผมเอฟ100โอ้โห อันนี้เป็นตัวใหม่เลยหรือเปล่าครับนี่คือ125หรือเปล่าครับ ไม่ค่อยคุ้นหน้าตาแฮะ ปกติจะคุ้นแต่กับพวกเว็บ110อะไรอย่างเงี้ย125ตัวเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม มา ท่อ GKS ครับผมมาอุ้ย คอกมาไงวะ <laughs> คอกทึบตู้ทึบไม่ใช่คอกตู้ทึบครับพูดผิดมาครับผม โอ้โหคันนี้ค่อนข้างจัดค่อนข้างจัด สำหรับเวฟคันนี้ครับผมสุดที่208โอ้โห อุ้ยอาจจะเร็วสุดตั้งแต่ขับมาแล้วหรือเปล่าครับ208กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับคันนี้ เอาว่า ลากรอบไปดีลากรอบไปดี ลากรอบยาวๆครับหมอบใส่ด้วยครับ พอ อันนี้มันเวฟอะไรทุกคนเวฟ110หรือ125วะ แต่ถ้า ที่ดูจากไฟหน้ามันน่าจะเป็น125ป่ะ ดูจากทรงแล้วนะแต่ทรงมันก็เหมือน110นะ110ตัวใหม่หรือเปล่าผมไม่คุ้นเลยทุกคนครับ คันนี้ผมไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าทุกคนคอมเมนต์ให้ผมหน่อยละกันคันสีแดงคันนี้ครับมันคือ รุ่นอีหยังไม่ใช่มันคือเวฟอีหยังเวฟ110หรือ125เนี่ยค่อนข้างแบบว่าแรงจัดจ้าน ครับความเร็วครับ208กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่มีประมาณนี้ครับ208กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมคันที่10ครับขออนุญาต บันทึกสถิติไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมต่อไปคันที่11นะครับผมตัวละครมันค้างหรือเปล่า คันที่11นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เหมือนคันเมื่อกี้เลยนะครับผม เหมือนคันเมื่อกี้เดะเลยอันนี้มันรถไทยหรือรถนอกวะเนี่ยทำไมผมไม่คุ้นหน้าตาเลยวะ แล้วเราขอขับกลับแล้วกัน คันนี้แม็กเขียวนะครับผม แม็กเขียวแม็กเขียว ไปเลยไปเลยไม่ต้องรีวิวอะไรมากมายหมอบเลยครับ อุ้ย สุดแล้วอุ้ย208 208เท่ากันกับคันเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็คือเป็นรถรุ่นเดียวกันด้วยแต่คันเมื่อกี้จะแต่งซิ่งครับคันนี้แต่งทำกินครับ คันนี้จะเป็นแบบทรงแนวแต่งทำกินโอเค208เท่ากัน ต่อไปนะครับคันที่12คันที่12ครับมาดูกันนะครับโอ้โห เหมือนรถทำกินแต่งซิ่งครับผมแต่งซิ่งวิ่งทำกินของจริงครับคันนี้ เรียบร้อย อันนี้110หรือ125ทุกคน125ป่ะนี่น่าจะ125รุ่นใหม่นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าใหม่มากเท่าไหร่ โอ้คันนี้ยกล้อได้ โอ้โหยกล้อได้ว่ะตึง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  ตึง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  อะไรวะเนี่ย โอเคครับผมมาคันที่12 125ตัวใหม่ โอ้โห ยังไงครับ สุดที่208กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมคันนี้ หมอบยาวๆลากรอบลากรอบ นี่ครับลากรอบกันไปยาวๆให้ท่านผู้ชมได้ฟังกับเสียงรถมอเตอร์ไซค์ เอาว่ะ เอาดิแซงกระบะซิ่งได้ไหมกระบะซิ่งเหมือนจะลงคลองไปแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับผมมีประมาณนี้ครับ208กิโลเมตรต่อชั่วโมง208กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกันคันที่12 208ผมขออนุญาตบันทึกสถิติไว้ ต่อไปคันที่13 13คันนี้ คลิปนี้ค่อนข้างจะยาวหน่อยนะครับผมเนื่องจากคือแบบไปกันเรื่อยๆแบบนี้สดๆกันแบบนี้เลย นะครับผมไม่ต้องการตัดนะครับหลายคันมากด้วยก็เลยยาวนิดนึง อันนี้เหมือนกันกับคันเมื่อกี้เลยนะครับผมไม่ต้องรีวิวอะไรมากมายครับเหมือนจะแค่คนละสีกัน มา วัดความเร็วใส่กันเลยดีกว่าเหมือนว่าความเร็วจะเท่ากันเลยหรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าความเร็วน่าจะเท่ากันครับ ดูดิ208 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีกแล้วนะครับผม ก็ขอซิ่งสักหน่อยแล้วกันคือทรงมันสวยไงทรงมันสวย ทรงมันสวยครับค่อนข้างแบบว่า เอาเรื่องอยู่คันนี้ หมายถึงทรงรถอะนะแต่ความแรงก็208 208ก็ได้จะแรงที่สุดตั้งแต่ขับมาแล้วปะคือไม่มีคันไหนเกินกว่า208ละ คันที่13 208เหมือนกัน โอเคข้ามไปเลยเดี๋ยวเราขับกลับกันดีกว่า คันที่14นะครับผม นี่125แล้วที่ขับมานี่คือแบบน่าจะเป็น110ป่ะ เนี่ยถ้า125นี่คือมันต้องเป็นทรงแบบนี้เว้ย ผมน่าจะพูดผิดมาโดยตลอดหรือเปล่าวะ จะเป็นเว็บ110นะครับผม110ตัวใหม่นะผมว่า125เฉย ขออภัยด้วยนะครับผมอาจจะมีข้อผิดพลาดนะครับผมก็ทุกคนอย่าดราม่ากันเลยนะครับผมไม่ค่อยแบบว่า คือแบบไม่เชี่ยวชาญเรื่องรถมอเตอร์ไซค์สักเท่าไหร่นะไม่ว่าจะเป็นกระบะซิ่งหรือมอเตอร์ไซค์กูก็ไม่เชี่ยวชาญสักอันหนึ่งนะครับผม มาดูคันที่14 125คันนี้มันก็ต้องแรงกว่า110คันที่ขับมาก่อนหน้านี้แล้วปะ โอ้ย ขับ4สุดที่208อีกแล้วอีกแล้วเหรอ อีกแล้วครับ208อีกแล้วครับเหมือนกันได้เลยกับ110คันก่อนหน้านี้ครับ โอ้ผมก็คาดหวังว่ามันจะแรงกว่านี้ครับ ได้ที่208เอง โอ้ไม่เท่าไหร่ครับคันนี้แต่คือเสียงนี่คือแบบ คือทุกคนไม่ต้องไปคาดหวังว่าเสียงรถของแต่ละคันนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับผมก็คือแบบมันเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยครับผม208อีกแล้วคันที่14คันนี้ครับผมขออนุญาต บันทึกสถิติไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมคันที่15ครับผมต่อไป มาไปรวดเร็วเลย15ไม่ใช่คันนี้15แล้วผมเหมือนว่าผมจะข้ามรุ่นไหนรุ่นหนึ่งไปหรือเปล่าวะ มันมี17เนี่ย อ๋อมันตัดออกไป2เนาะ มันตัดออกไป2 15อ่ะโอ้โห อันนี้คือ ต้องแรงมากแล้วปะ คันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรเหมือนกันนะผม เซอร์ปิโก้ KR Nova Dash อะไรก็ไม่รู้ นะฮะแต่คือน่าจะเป็นรถของ อภิชาติฟาร์มหรือเปล่านะครับสติกเกอร์อภิชาติฟาร์มลายแบบนี้สีเขียวแดงๆแบบนี้ครับ อภิชาติฟาร์มแน่นอนครับมาครับ ไอ้ทรงสนามเลย โอ้โห ยังไง สุดที่208เหมือนกันแล้วเหมือนว่าเขาจะล็อกความเร็วหรือเปล่าครับทุกคน208อีกแล้วนะครับผม เอ้ย อย่างนี้มันจะมีผู้ชนะไหมแบบนี้ครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีผู้ชนะแน่นอนครับถ้าเจอแบบนี้หลายๆคันพร้อมกันอุ้ย เมื่อกี้สะดุดอะไรนิดนึง นี่ครับ208นี่คือแบบหมอบสุดๆแล้วนะครับผมพยายามหมอบเต็มที่แล้วนะครับถ้าหมอบมันได้แค่นี้ครับ สุดที่208กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมทุกคน ก็มีประมาณนี้ ครับผมสำหรับรถคันนี้ครับ208นะครับคันที่15เดี๋ยวผมขออนุญาต บันทึกสถิติไว้คันที่16ต่อไป คันที่16คันสุดท้ายแล้วนี่หว่าเพราะว่ามันโดนตัดไปคันหนึ่ง ความหวังหมู่บ้านครับผมคันนี้ครับ โอ้โอ้ความหวังหมู่บ้านไหวบ่นี่ไหวบ่นี่ <laughs> ไหวบ่นี่ โอเคครับผมสนามเอา โอ้โหคือรถมันแรงเกินไง ขออนุญาตขับกลับไปฝั่งนู้นแล้วกันนะครับผม ทรงสนามของแท้ครับอันนี้คือความหวังหมู่บ้านละคือ มาดูที่คันนี้เลยว่าคันนี้จะได้เท่าไหร่ครับ โอ้ย พอแบบพอแป๊บ มาครับ โอ้โหเอาตัวไม่จัดเท่าไหร่โอ้โห มีคิกเกียร์หนึ่งโอ้โหความหวังหมู่บ้านของจริง โอ้คือเกียร์หนึ่งคือแรงกว่าเกียร์สอง คืออะไรเนี่ย โอ้โห495 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราต้องใส่เกียร์สองคือความเร็วรถเลย495 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ความหวังหมู่บ้านของจริงครับโคตรแรง แล้วรถคือโคตรนิ่งครับดูดิ คือนิ่งนิ่งจัดเลยครับคือมันเป็นรถสนามครับมันไม่แบบมันไม่ต้านลม495 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดๆไปดิเบรกอยู่ไหมนี่เบรกอยู่ไหมนี่โอ้โหเบรกไม่อยู่ ถึงกับข้างเลยถึงกับข้างเลยนะครับผม แม่ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้ผู้ชนะของเราในวันนี้แล้วนะครับผมว่าคันไหนแรงที่สุดนะครับผมอันดับหนึ่งยกให้เลยนะครับ สนามนะครับผมสนามโค้งผมไม่รู้มันชื่อรถรุ่นนี้อย่างแต่คือแบบมีแต่โค้งนะครับผม สำหรับอันดับที่2น่าจะเป็นเวฟ110กับ125ไม่ใช่เนี่ยมันมีคันที่แรงกว่านั้นอยู่คันหนึ่งคันที่7นะครับผมคันที่7ซึ่งผมไม่รู้ว่าคันไหนเหมือนกันเพราะว่าไอเราก็ไม่ได้ดูซะด้วยสิ <laughs> เราก็ไม่ได้ดูซะด้วย ร้านไหนขายน้ำท่อมไหมนะแวะซื้อสักหน่อยไหม จอดปั๊มหน้าปั๊มหน้าปั๊มจอดข้างทาง โอเคจอดตรงนี้เลยครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับผมทุกคนครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบเกม THAIRODZING ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมเปิดท้ายนั่งชิวๆนี่ครับผม นั่งชิวๆ100 วิวได้ไง นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับแบบ THAIRODZING ในวันนี้ที่ผมมาทดสอบความเร็วมอเตอร์ไซค์ทั้งหมด17คันโดนตัดไป1คันเหลือ16คันนะครับผมแล้วเราก็ได้ผู้ชนะมาแล้ว1คันนั่นก็คือรถสนามแบบแท้ๆเลยมีแต่โครงเหล็กซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นเครื่องอะไรรถอะไรยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันมีแต่โครงกระดูกนะครับผม แต่ที่ท่านผู้ชมดูมาก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าใครแรงที่สุด โอเคครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่รับชมคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อให้กำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยแล้วกันนะครับผมขอแค่คนละ1ไลค์พอแล้วช่วงนี้ยอดไลค์ค่อนข้างแบบน้อยมากเลยนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ